สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว
ไม่ค่ะ
เป็น wireless mic นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ลองซื้อมาใช้ อันนี้บอกเบื้องต้นเลยว่า ราคาประมาณ 500 บาทเท่านั้นนะ คุณภาพก็โอเค นะ หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เบื้องต้นเดี๋ยวจะ รีวิว unbox ให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปจะทำให้ดูว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะ ลองติดตามชมไปด้วยกัน เราเริ่มกันเลยไหมครับ
ค่ะ
เริ่มเปิดกล่องกันเลยนะครับ เปิดออกมาฟ้าบเนี่ยมันก็จะเลื่อนๆออกมาอย่างนี้นะ ข้างในก็จะมี
ก็จะมีบัตรเอิมคู่มือค่ะ
คู่มือนะ คู่มือภาษาอะไรคะ
จีน
ภาษาจีน อ่านจีนสิคะ <laughs> โอเค ด้านในก็จะมีนี่ อันนี้คือพระเอกของเรา คือตัวไมค์ไวเลสนะ
จะมีที่เสียบ มือถือ
วางตรงนี้ก่อนนะ วาง อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีอะไร
ก็มี
ใช่
ลองเปิดดูสิ
ก็อันเมื่อกี้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นนี่ค่ะ รู้สึกจะเป็นสาย โอ้โห สาย คือ เขาแพ็คอะไรมาค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดีเลยล่ะ ลองแกะดูสิลูก
สายชาร์จอันนี้ นี่คืออันนี้คือสายชาร์จของอันนี้นะ
สายชาร์จ เราวางไว้ เป็นสายชาร์จ ก็เป็นสายชาร์จทั่วไป โอเค ทีนี้เรามาดูตัวไมค์กันดีกว่า ตัวไมค์ก็ นี่นะ มันก็จะเป็น พลาสติก เป็นกล่องเลย ข้างในก็จะมีไมค์
สองอันค่ะ
ให้2ตัวนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวรับ หรือตัวส่งอ่ะ ที่เสียบเข้ากับ มือถือของผมเป็น iPhone นะ ก็จะเป็นใช้กับ Lightning มันจะมีอยู่2สเปคนะ มี Lightning กับ USB เป็นแบบพวก Android อ่ะ ก็จะอันนี้ก็เสียบกับก้นของโทรศัพท์ได้เลย เสียบจึ๊กเข้าไป ส่วนไมค์ ก็จะให้มา2ตัวนะครับ ลักษณะเป็นตัวหนีบ ค่อนข้างดีเลยล่ะ ไม่น่าเชื่อว่า 500 บาทได้ขนาดนี้นะ อันนี้ก็คือว่าเราเสียบชาร์จ ตรงด้านนี้เลย เสียบชาร์จกับพวกอะแดปเตอร์เหมือน มือถือ Android ทั่วไปอะนะ ปึ๊บ เสียบ และพอมันมีไฟแล้วก็เอาไมค์เนี่ยเสียบ ในนี้ได้เลยเป็นแม่เหล็ก ซึ่งตัวไมค์เนี่ยเขาก็จะมีแถบพลาสติกหุ้มไว้ อันนี้ทดลองมาใช้1อันแล้ว แกะพลาสติกนี้ให้ดู เนี่ยก็จะมีพลาสติกซึ่งเขากันเรื่องของ ไม่ให้มันชาร์จนะเดี๋ยวผมแกะเลย ฟืบแกะฟ้าบนี่ อันนี้ตัวใหม่ ก็ ค่อนข้างดีเลยล่ะไม่น่าเชื่อว่าเดี๋ยวนี้500 บาทได้ขนาดนี้นะอันนี้ก็คือรวมส่งรวมอะไรแล้วก็500เศษๆไม่ถึง600นะครับส่วนร้านไหนอะไรยังไงเดี๋ยวผม วางลิงก์ไว้ให้ตรง description นะโอเค ก็ประมาณนี้ เสียบปุ๊บเขาก็จะมีไฟสถานะขึ้น ส่วน ปุ่มตรงเนี้ยเวลาเสียบตรงก้นโทรศัพท์มือถือใช่ป่ะปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดจะมีปุ่มตรงนี้ มันจะมีการ ตัดสัญญาณเสียงรบกวนด้วย มี Echo ด้วยมี Mute เสียงด้วยซึ่งบอกได้เลยว่ามันครบครันเลยนะครับจากที่ดูรีวิวมาในหลายๆช่องของสมาชิกนะครับก็ มีหลายรุ่นหลายสเปคแหละ แต่ตัวนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่าเอาว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะสาธิต ให้ดูว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะโอเคเท่านี้ก่อนละกันครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทดสอบไมค์แล้วนะครับว่าเสียงเป็นยังไงตอนนี้คือเสียงที่ได้ยินจาก มือถือนะครับเป็นเสียงที่ได้ยินจากมือถือโดยที่ยังไม่ได้เสียบไมค์และเดี๋ยวผมจะเดิน เอาตัวนี้ไปเสียบ ที่กล้องที่มือถือนะครับและเปิดไมค์ดูว่าเป็นยังไงนะโอเคก่อนที่จะไปเนี่ยเดี๋ยวเปิดไมค์ไว้ก่อน เปิดค้าง เปิดค้างปึ๊บ 2 3แวบๆใช่ไหมตอนนี้พอเปิดเนี่ย มันจะเป็นแวบๆแวบๆซึ่ง บอกว่าสัญญาณมันยัง ไม่เจอกันนะทีนี้ติดดู ปึ๊บแล้วเดี๋ยวผมจะไปเสียบนะ โอเค เสียบแล้ว เป็นไงเปลี่ยนเป็นสีเขียวยังคะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
ทีนี้ลองเช็คสิคะเสียงตอนนี้เสียงจากไมค์แล้วนะ
ค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เช็คเช็คเช็ค
เช็คเช็คเช็ค
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เป็นเสียงจากไมค์แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ไมค์ตัวนี้มันจะตัดเสียงรบกวน นะ
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้ถ้ากดหนึ่งที เสียงจากไมค์นั้นจะมีเสียงฟึบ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 นะได้ยินนะ ถ้ากดหนึ่งทีไฟจะแวบหนึ่งครั้งใช่ไหมคะดูนะ ปึ๊บ
ไม่แวบเลย ได้แล้วค่ะ
แวบหนึ่งทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าตัดเสียงรบกวน แบบที่หนึ่ง จะเป็นอย่างนี้นะครับตอนนี้รอบข้างเราจะมีเสียงลมเสียง บ่อปลานะแล้วก็จะมีเสียงเขาเรียกอะไรช่างกำลังทำงานอยู่ แวบสองครั้งนะดูนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แวบสองครั้งอันนี้ก็คือการตัดเสียงรบกวน แบบที่สองไม่รู้จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวต้องไปเช็คในกล้องอีกทีหนึ่งคราวนี้ กดอีกครั้งหนึ่ง แวบกี่ครั้งคะ
3 ครั้งค่ะ
แวบ 3 ครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตัดเสียงรบกวนแบบที่3ไม่รู้เป็นยังไงรถวิ่งมาแล้ว ไม่รู้มีเสียงรถวิ่งหรือเปล่านะ ทีนี้เดี๋ยวจะเป็นการ mute นะครับ mute เสียง เราก็จะกด double 2ครั้ง มันจะเป็นยังไงดูนะ
สีแดงเหรอ
ปึ๊บปึ๊บ เขียวเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อันนี้เสียงกลับมาแล้วเสียงกลับมาแล้วนะครับก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บกลับมาที่ไมค์เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ ถ้ากด เมื่อกี้เรา double 2ครั้งตึกๆนะครับก็จะเป็นการ mute ถ้าเกิดเป็น3ครั้งเนี่ย จะเป็นการเขาเรียกว่า เสียง echo
ค่ะ
กด3 ครั้ง
จะเป็นเสียงเหมือนในถ้ำ
เสียงเหมือนในถ้ำนะ1 2 3เป็นยังไง
แดงแล้วก็เขียวใหม่ค่ะ
ทีนี้จะเป็นเสียง echo นะลองเช็คดูซิฮัลโหล
ฮัลโหล
ใกล้ไมค์นะฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้ใกล้ไมค์นะครับประมาณนี้ดูฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลก็ประมาณนี้ครับที่จะสาธิตให้ดูเดี๋ยวเราไปลองเช็คกันก่อนนะครับว่าคุณภาพเสียงเป็นไงซึ่ง เดี๋ยว ไปลองฟังกันนะครับ ซึ่งปิด ตึ๊กตึ๊กตึ๊กกลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเท่านี้ก่อนละกันเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะ โอเคครับกลับมาที่เสียงจากมือถือนะครับโดยรวมแล้วไมค์ตัวนี้นะครับ wireless ไมค์ตัวนี้ก็ คุณภาพเสียงก็ใช้ได้นะฮะ ระยะทางก็ได้ไกลเลยล่ะ ก็เมื่อกี้ขอบอกนิดนึงครับ เมื่อเวลาเราเสียบตรงนี้เข้ากับตัวมือถือแล้วเนี่ย เขาจะมีช่องให้ชาร์จได้ด้วยนะ มีช่องเสียบชาร์จได้ด้วย เรียกว่าครบเครื่องเลย มีทั้งตัดเสียงรบกวน mute ได้ มีทำเสียง Echo ด้วย เอาว่าคลิปรีวิวครั้งนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้มีอะไรน่าสนใจจะมานำเสนอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ